สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ วันนี้จะพามา ดูนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ แท่น N-Tech นะครับ N-Tech วันนี้มีงานสามแท่นนะครับสามแท่นแต่เสร็จไปแล้วหนึ่งแท่นนะครับ แท่นล่างสุดนะครับ แท่นล่างสุดเสร็จแล้วรอส่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมแท่นบนนะครับ แท่นบนสุดที่เพิ่งทำไปนะครับ แท่นบนเดี๋ยวจะพามาดูว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ โอเคอันนี้โจทย์ลูกค้าคือ ลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนพัดลมใหม่นะครับ เพราะว่า พัดลมเดิมมันแรงเกินนะครับ แรงเกินพิกัดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตัวนี้เป็นแท่นใหม่นะครับ ลูกค้า จัดมาสดๆเลยนะครับ เป็นแท่นเดิมๆใหม่ๆเลยนะครับ ยังซิงๆอยู่ยังไม่มีการแกะนะครับ ยังไม่มีการเสียนะครับ แต่ผมก็มาแก้พัดลมให้นะครับ แล้วก็จุดต่างๆที่บกพร่องผมก็แก้ไขให้แล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ แต่วงจรผมไม่ได้ยุ่งอะไรด้วยนะครับ เพราะวงจรผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้แก้อะไรนะครับ แต่รู้สึกว่าล็อตหลังๆมาแท่นเขาจะเริ่มแก้มาแล้วนะครับ หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูด้วยตาก็คาดว่านะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ จุดแรกจุดแรกที่ผมแก้ไปก็คือพัดลมนะครับ พัดลมของเดิมจะเป็น high speed นะครับ high speed สามตัวนะครับทีนี้ก็มาแก้นะครับ แก้เป็นพัดลม ธรรมดานะครับ ใส่พัดลมธรรมดานะครับ พัดลมธรรมดาใส่ไปห้าตัวนะครับ มีพัดลมด้านหน้าเป่า switching หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป่า heatsink class D สองตัวนะครับ แล้วก็พัดลมดูดอีกสองตัวนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นพัดลมห้าตัวนะครับ ทั้งหมดที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็จะมีจุดต่างๆนะครับ มีจุด พวกขั้วน็อตนะครับ คันน็อตน็อตตัวเมียนะครับ มันหลวมนะครับ มันคายนะครับ มันไม่ได้หยอดกาวมา อันนี้ผมก็หยอดกาวให้นะครับ แล้วก็ วี ยู วี ยู หลุดด้วยนะครับ วี ยู หลุดติดกาวมาไม่ดี ผมก็ติดกาวให้ใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ชุด C ชุดอะไรก็ ชุดไหนน่าจะหลวมก็หยอดกาวให้ใหม่หมดนะครับ ที่ทำไปนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนปลั๊กนะครับ เปลี่ยนหัวปลั๊กนะครับ ลูกค้าอยากได้ปลั๊กสามตานะครับปลั๊กกาวนะครับ ผมก็จัดให้นะครับ กาวต่อลงกับกาวแท่นเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กกาวนะครับ ข้อดีก็คือ มัน จะแน่นกว่าปลั๊กธรรมดานะครับ เดี๋ยว เทียบให้ดูนะครับ อันนี้ปลั๊กเดิมปลั๊กเดิมกับปลั๊กใหม่ที่เปลี่ยนไปนะครับ ปลั๊กกาวเพราะมันมีสามขามันก็จะแน่นกว่านะครับ แล้วก็จะกันเรื่องไฟย้อนไฟรั่วลงโครงนะครับ เวลาแท่นมีปัญหาไฟช็อตไฟรั่วลงโครงมันก็จะลงกาวไปนะครับ มันก็จะไม่ วิ่งย้อนเข้าหาบอร์ดนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพามาฟังเสียงกันนะครับ โอเค จัดไปครับ
เธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ คุยกันบ้างไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลย
โอเค เดี๋ยวย้าย channel นะครับ เอาสายหลุด เย็ดเป็ด แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวย้าย channel ดู มา channel ซ้ายมือ
เจ็บหัวใจ ผมผ้าเป็นสิบผืนก็ยังไม่อุ่นหัวใจ นางรอวันที่ฉันจะเจอเธอ ฉันเฝ้าละเมอว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างและจินตนาเป็นหวานใจแต่ถึงวันนั้นเมื่อไรจะกอดให้หายคิดถึงเลย จะกอดให้หายคิดถึงเลย ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ คุยกันบ้างไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆ
<laughs> โอเคครับผม ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ